ทอดกฐินวัดป่าธรรมวิเวก คลิปนี้ก็เป็นการฟังเทศน์ก่อนวันทอดกฐินจริงๆของวันพรุ่งนี้
เขาใส่สอยแต่ที่เขาปัจจัยสี่ เป็นพวกกระซับ
เหตุจากเมื่อวานฟังเทศน์จนดึกเลยทำให้เราไปวัดสวย แต่เราก็ยังทันอยู่นะเนี่ย
เทียนธูป ก็เลยให้ลูกหลานกล่าวคำว่า
ขอตัวทำพิธีก่อนนะ
สา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
หลังจากทำพิธีสวดมนต์เสร็จเราก็จะมาถวายผ้าจีวรให้แก่พระสงฆ์กันนะคะ
ห้ามยืน
หลังจากเสร็จพิธีกรรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็รอให้พระลงไปก่อนนะคะ เพราะถึงเวลาที่พระท่านต้องฉันเพลแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราค่อยลงไป
บูชาเอานะครับ ถ่ายรูปพวกเรามาทำบุญนะครับ
ระหว่างนี้เราก็ไปเที่ยวชิมโรงทานแต่ละจุดกัน เจ้าแรกเราก็ไปกินก๋วยจั๊บกันเลย นี่น่ากินมาก ได้กินนะไปเอาต่อด้วยกาแฟสด ทำสดๆจากเครื่องนี้เลย ได้เสร็จแล้วก็หิ้วมาก็ได้สองอย่างนี้มา แล้วเราก็กินก๋วยจั๊บกันก่อน มันน่ากินมากๆเลยนะเนี่ย งับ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  ระหว่างที่เรากินก๋วยจั๊บเราก็ลุกไปมองไปไม่ใช่มองอะไรนะ มองของกิน จะกินอะไรต่อดี แล้วมาต่อด้วยขนมปังปิ้ง สังขยาใบเตยนี่ น่ากินมากเลยนะ ดูดิ ขอกินก่อนนะ งับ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  ปังก็นุ่ม ไส้ก็อร่อย เดี๋ยวไปต่อด้วยอะไรดีนะ อ่า มาขนมจีนกัน นี่ดูดี ขนมจีนน่ากินมากๆเลย นี่เลือดเป็นเลือด อืม ขอกินสักหน่อยนะเนี่ย อ้อม
แล้วก็ลูกหลานที่มาจาก
อร่อยอร่อยล้ำไม่ล้ำก็ดูจากภาพนะ นี่กินหมดแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ลืมรีวิวกาแฟ นี่ขอรีวิวสักหน่อย กาแฟก็อร่อยนะทุกคน โตเตโตเตมาเจอปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ แต่เรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้ว งั้นขอเลือกปาท่องโก๋ชิ้นเดียวก็พอแล้วนะ อ่า งับ อืม อร่อย ปาท่องโก๋ก็ต่อมาด้วยชาเขียวนี่ ตักเองนะจ๊ะ น่ากินมากๆเลย ชิมนะสิ อือหือ ชาเขียวก็อร่อย แต่หวานไปนิดนึง ก่อนกลับบ้านโดนัทสักชิ้นหน่อยสิ ฉันได้ถ่ายวาร์ปมาที่ในรถแล้วกัน กินในรถแล้วนะ งบ อร่อย ขอให้ทุกคนอิ่มบุญและมีความสุขมากๆนะ ไปละ บ๊ายบาย